ขอบคุณครับ
โอ้ยพ่อนะมึงอีกแล้ว ครับผม อันข่อยขอถามแหน่หยังจักหน่อยอย่าจะโกรธเด้อเจ้านี่โง่กว่าหมาอยู่บ้านข่อยอีกตัว หูอยู่ครับ อันเว้าซื่อๆซักข่อยนี่ข่อยเห็นหน้าเจ้าแล้วข่อยรู้สึกว่าข่อยขี้บ่ออกเลยตัว คันเป็นไปได้นี่ข่อยสิขี้หม่องนี้เลย
หืม
คันข่อยขี้เจ้าเซ็ดขี้ให้ข่อยได้บ่
ได้ครับบ่มีปัญหา
ข่อยฮู้เลยเจ้ามามื้อนี้บ่มีหยังดอกข่อยฮู้เลยว่าเจ้านี่สิมากู้เงินแม่นบ่
ครับครับแม่นครับ
อันเก่าเธอทันได้ใช้เบิดเลยสิมากู้อีกแล้วได้จั่งใด
อืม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 อันที่ผมมามื้อนี้ก็คือผมบอกตรงๆซะผมอ่ะก็สิมากู้เงินอีหลีล่ะครับ
เห็นหน้าก็ฮู้แล้วกู้อย่างเดียว
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์คนป่วยมันก็ป่วยหลายแน่ฉีดยาก็รักษาบ่ได้ผมก็ว่าสิมากู้จักสองแสนล้านเพราะว่าสิ ไปซื้อเรือดำน้ำเพิ่มอีกสักห้าลำเพราะว่ายานี่มันต้านทานบ่ได้แล้วใดๆแล้วก็รักษาบ่ได้เลยเงินที่ได้มานี่ก็ซื้อเรือดำน้ำใส่ซะที่เหลือผมก็สิไว้ไป พัฒนาบ้านเมือง คันมันรักษาได้ผมก็สิไปซื้อยาอยู่ดอกแต่ว่ามันฉีดแล้วมันบ่มีผลหยังแล้วผมสิซื้อยามาหาฉีดแตกหยังเนาะ
โอ้ยมึงนี่บ้าบ่เปลี่ยนเลยนะ
ขอบคุณหลายๆครับ
อืมอย่ามาอีกเด้อ
มื้อหน้าเงินเบิดพ้อกันใหม่เด้อเจ้
หลอดละยีเด้อ
เศร้าโลด